โอ้ย เลิกงานแล้วครับ กลับบ้านไปนอนได้ ออกกะดึกกับบรรยากาศหนาวๆ อุณหภูมิติดลบ หนาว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  ป๊าด อ้าย ฮอดบ้านแล้วครับ บัดนี้นะ โอ้ ซอยจุอะ แม่นเข้าบ้าน เข้าบ้านครับผม บ่ไหว เบิ่งมือผมพุ่นน่ะ จนว่าแดง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลนะครับผม กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกันบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่เท่าใด 22 บ่พี่น้อง เช้าวันศุกร์ที่ 22 ธันวานะครับผม เฮ้ย หนาว อุณหภูมิติดลบ -3 องศานะครับผม มื้อนี้ ป๊าด จับอีหยังก็เป็นเย็นๆ หมดเลยพี่น้อง เบิ่งครับผมเนาะ มือผมจนแดงพุ้นเนาะ โอ้ ดะ เอ้า บัดนี้มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแนวกินคือเก่านะครับผมนี่ มื้อนี้ก็ได้เมนูอันนี้ สิอ่อมอันนี้ครับผมพี่น้อง อ่อมม้ามนะครับผมนี่ อ่อมม้ามออกมาละลายไว้ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่พี่น้อง <laughs> ตั้งแต่เมื่อวานนี้บ่ได้ก่อนไปเข้างานครับผม เอาม้ามออกมาละลายไว้นี่ โอ้ ปากก็แข็ง เว้าก็เว้าก็สิบ่ออกครับ <laughs> อ่อมม้ามใส่ผักอีเลิศครับผม นี่ผักอีเลิศซื้อไว้อยู่ร้านเวียดนาม มื้อนั้นมื้อไปซื้อของ นี่ครับผม ผักอีเลิศหรือใบชะพลูนะครับผม ไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรออกอีกหน่อยก่อนนะครับผม ค่อยมาเบิ่งบรรยากาศเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนำกันครับผม แซ่บๆ เลยแหละมื้อนี้ครับผม แต่ว่าอันดับแรกอะ เปิดฮีเตอร์ตัวนี้ค้างมือซะก่อนครับผมพี่น้อง มือแข็งคักแล้วครับผมตอนนี้ โอ้ย หนาวครับผมพี่น้อง บ่ไหว ปาด ค้างมือก่อนครับ มือจนว่าบวมว่ะคุณน่ะ เบิ่งครับผม แดงครึ่งๆ เลยพี่น้อง ขนาดใส่ถุงมือบักอย่างหนาเลยนะ แล้วก็ใส่สองชั้นพร้อมนะครับผม หนาวครับ มันติดลบพี่น้อง -3 พุ่นนะตอนนี้นะ โอ้ย เย็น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  ตายตาย <laughs> ลำบากอีหลีครับผม ผมเลยคิดง้อซุมเขาเจ้าไปอยู่จังหวัดอื่นเนาะ อยู่โซนทางอื่นนะพี่น้อง ลบ บักลบเป็น 10 เป็น 20 องศาแม่ ซุมเขาเจ้าอยู่ฮอกไกโดแฮ่งจังเนาะ หิมะเพียงเอวพี่น้อง เขาเจ้าพากันอยู่จั่งใดวะ อู้ แต่ส่ำนี้ผมก็สิตายแล้วผมนะ อีหลีเด้ <laughs> อู้ เดี๋ยวก่อน เอา พอแล้วล่ะ เสียเวลาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับผม ไป มื้อนี้เสนอเมนูอ่อมม้ามใส่ผักอีเลิศครับผม แซ่บๆ เลยมื้อนี้ครับ <laughs> หนาว ดับแดก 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 <laughs> อันดับแรกว่าซั่นครับผมพี่น้อง ลิ้นแข็ง อันดับแรกครับผมพี่น้อง เดี๋ยวซอยม้ามซะก่อนนะครับผม อันนั้นนี่เอาออกมาละลายน้ำแข็งไว้เนี่ยพี่น้อง มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับพี่น้อง เบิ่งอย่าหนาวว่าหนาว อันนี้ผมซื้อมาแพ็คนี่นะครับผม ม้ามงัวนะพี่น้อง 227 เยนครับผม ถ้าคิดเป็นเงินประมาณ 48 บาท 50 บาท ถ้าคิดเรทเงินมื้อนี้เนาะ เรทเงินมื้อนี้ 24 บาทนะครับผม เดี๋ยวซอยม้ามซะก่อนครับ เอาออกมาสิสองเป็นน้ำแข็งถ้ายังเป็นน้ำแข็งอยู่เงือดไหล นี่ครับผมเฮ็ดสองตอนเนาะจงไว้ตอนใหญ่ๆเอาไว้ทะก้อยนะครับผม นี่ ซอยซ้ำนี่พอ โอ้ยหนาวเด้ คิดฮอดอากาศร้อนๆอยู่บ้านเด้เนาะพี่น้อง <laughs> นี่เรียบร้อยครับบัดนี้ก็ที่ซอยตะไคร้ครับผมพี่น้อง อู้หนาวครับผม ปั่นเครื่องสก่อนครับผมตะไคร้ครับ พริกสดครับผม บ่มีหอมแดงพี่น้องบ่ต้องใส่เฮ็ดแบบตามมีตามเกิดนะครับผมแซ่บคือเก่า <laughs> นี่ครับผมปั่นเลยปั๊บ ปั๊บนี่เรียบร้อยครับบัดนี้นะพี่น้องบัดนี้กลับไปเด็ดผักซะก่อนครับพี่น้องเด็ดผักคุณเลือดก่อนครับ เฮ้ยหนาวครับผมผิงไฟพร้อมพี่น้องเห็ดผักอีเลิศพร้อมนะครับผมนี่ อันนี้ผักอีเลิศนี่ครับผม ย่างงามเลยพี่น้องผักอีเลิศอยู่ร้านเวียดนามครับผมนี่200นี่พี่น้องถุงบักใหญ่นี่นะครับผมเนาะโอ้ยบ่แม่น200อยู่ล่ะ240บ่ได้แล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับผมถ้าคิดเป็นเงินบ้านเฮาเนี่ยประมาณ50กว่าบาทเกือบ60บาทนะครับผม ผักอีเลิศครับผมแซ่บๆเลยล่ะนะ นี่ครับผม สิบ่ซอยเลยใส่ก้านน้ำพร้อมก้านก็ใส่เนาะบ่ใส่ดอกเว้ย <laughs> มันสิแข็ง โอ้อุ่นๆอยู่ใกล้นี่พี่น้องไปหนับไปซื้อนี่ละมา นี่ครับผม พันเกียรตินึง ทึกๆนี่ ผักคุณเลิศหรือใบชะพลู นี่ เรียบร้อยครับผมไปนะพี่น้องไปเอาไปล้างซะก่อนครับฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหลับฟ้าวนอนหนาวไปนอนห่มผ้าดีกว่า <laughs> อุ้ยหนาวอีก ครับปิดเตาขึ้นเลยครับผม ทำการเลยพี่น้องโซโล่เลยครับผมมันสวยอยากหลับอยากนอนละ ออมม้ามใส่ ผักอีเลิศครับผมแซ่บๆบรรยากาศหนาวๆมื้อนี้ ปลาแดกครับ นี่ใส่เครื่องแล้วก็คั่วใส่น้ำปลาแดกซะก่อนถ้ามันหอมเจ้ามันสุกก่อนพี่น้อง ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ได้ที่แล้วครับผมวันนี้ก็เติมน้ำเลยครับพี่น้อง เนี่ย ได้การ เดี๋ยวรอหม้อฟดจากน้อยเราค่อยเอาผักใส่นะครับผม ได้การแล้วครับผมวันนี้ก็ใส่ผักเอาลงไปเลยพี่น้อง นี่ครับผม ก็ยังไม่ได้ซิมให้ดิ <laughs> ลืมครับผมพี่น้องเดี๋ยวค่อยซิมให้ผักสุกกัน เพราะว่าอันนี้มันก็ค่อนข้างที่สุกยากอยู่นะครับผมอันมากนี่ครับ โอ้โหน้ำลายเสาะเลยหิวข้าวทันทีเลยเนี่ยมันหอมมากเลยวันเนี้ย โอ้หอมหุยๆเลยครับผมคุณ ควันหุยๆเลยพี่น้องปื๊ดหอมบักคักวะ เบิ้งครับผมเบิ้งใกล้ๆครับผมสีสันพี่น้องเบิ้ง อ่อมม้ามใส่ผักคุณเลิศครับผมคุณนะ อืดว่ะ เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวซิมมันก็ยังไม่ได้ซิมใช่ครับผม <laughs> แต่ว่าคันอ้อมมันแกงนี่มันไม่ได้ปรุงหลายดอกพี่น้องนัวแล้วล่ะผมคิดว่านะ โอ้ย พอดีแล้วครับผมปิดแก๊สเลยนะพี่น้อง ผมบอกเลยว่าพอดเสียบคักอีหลีสำหรับเมนูนี้ก็คิดฮอดบ้านอีกแล้วครับผมพี่น้องหูยจัง นี่ครับผมคุณ ว่ะ เรียบร้อยครับผมบรรดาพี่น้องสำหรับเมนูนี้ก็เลยนะครับผม อ่อมม้ามใส่ผักอีเลิศครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับผม อ่อมม้ามใส่ผักอีเลิศครับผม ข้าวเจ้าฮ้อนๆเลยครับผมพี่น้องผักสดๆบรรยากาศหลังเลิกงานบัดที่นำมากินข้าวงานนำกันแซ่บๆครับผม หนาวเย็นมือครับผม มาบัดที่นำพี่น้องมากินข้าวงานนำกันครับผมนี่ อ่อมม้ามครับผมพี่น้องม้ามหมูแซ่บๆม้ามหมูม้ามงัวนี่แหละครับผมนี่ นี่ครับผมควันหุ้ยๆเลยเนาะ เร็วขนาดพี่น้องของก็ 8:40 น.นะครับผมเฮ็ดแนวกิน30กว่านาทีนี่ก็แล้วแล้วนะครับผมแซ่บๆเลยสำหรับเมนูมันนะครับผม อ่อมม้ามครับผมใส่ผักอีเลิศพี่น้อง เฮ้ยซิมซูเบิ้งเด้อ โอ้ย คิดฮอดบ้านเลยครับผม นี่ครับผมผักอีเลิศหรือใบชะพูเนาะ หนาวพี่น้องมื้อน่ะ มื้อนี้หนาวแฮง เบิ่งครับผม ฮ้อนๆเลยพี่น้องควันห่วยๆเด้กับบรรยากาศจังซี่อู้คอนคักอีหลี มาแล้วครับผม สิลาเบิร์นเด้อ ครับ เข้าลาดเลย ปาดควันหุยๆพี่น้อง งามงาม กินกับย้วยนะพี่น้องเนาะกินกับย้วยแล้วก็เฮ็ดแหนมคุกกินคือแซ่บอ่ะ ครับ ปื๊ดว่ะคุณพี่น้อง มีข้าวเหนียวเฮ็ดจังครับผม โอ้แซ่บ นี่แหละ เฮ็ดกินเองนะพี่น้องเฮ็ดหยังก็แซ่บ มันถึกปากเฮานะครับผมเดี๋ยวเฮาไปซื้อกินพร้อม ไปซื้อกินก็โอ้ ได้ไอ้แงะเดียวนึงครับผม400 500เยนพี่น้อง กินบ่แล้วคาบเข้าที่ผม บ่สู้มาเฮ็ดกินจังซี่ดีกว่านี่ครับผมนะ เสียเวลาแน่จักหน่อยแต่ว่าแซ่บถึกปากเจ้าของกินแล้วมีแฮงยาวๆพู้นแหล้วคิดฮอดบ้านพร้อม ปลาสดน้ำแกงไหมปลาน้ำต้มมะ <laughs> มันนัว มันนัวดีครับผม เบิ่งครับคุณ แซ่บแซ่บได้ผักอีเลิศเนี่ยออมเนี่ยพี่น้องไม่ได้ออมใส่เอียนใส่ปลาไหลเลยแห้งจังครับผม เดี๋ยวห่อไปกินโรงงานพร้อมนี่นะเฮ็ดให้ต้องกินได้สามคาบ <laughs> คุ้มค่าอีก หม้อนี่ลงทุนเบิดประมาณ 300-400 เยนครับผมพี่น้อง ว่ะ อื้อหือ ถ้ามีผักชีเล็กน้อยที่จัง อื้อหือ โอ้แซ่บครับผม อื้อหือ กินเรากินที่เราคิดฮอดบ้านคิดฮอดบ้านนี่พี่น้อง เออว่ะ เห็นไหม อืม อื้อหือ ลูกโดดครับ อื้อหือ ครับผม นัวดีเด้อ อ่อมผักอีเลิศนี่พี่น้อง เนาะ <coughs> โอ้ ข้าวเบิดจานนึงเลยครับผม มื้อนี้เฮ็ดแนวกิน กินข้าวบ่พอชั่วโมงมื้อนี้ จวดจาดฟาดบึ้มอีหลี <laughs> หนาว ปั่นรถมาพี่น้อง ป๊าด จนว่าหน้าซาเบิดเนาะ เว้าก็สิบ่ออกเนาะ จนว่าคางกระไตแข็งผม ทรมานครับ น้องผม ข้าวเกลี้ยงไม่ดิ้นเลยครับ <laughs> โอ้ ห่อไปกินโรงงานพอดีครับผม นี่ในหม้อก็ใหญ่อีกถ้วยหน่อยนึงนี่ด้วยครับผม <coughs> ว่ะ มันกับควันหุยๆไปนั่ง ข้าวเหนียวตุ้ยอย่างนี้เนาะคือคักว่ะ ครับอ่ะ อิ่มครับ หมดครับ อย่าไปเลย ดีอีกสองคาบพี่น้องครับนี่ก็เลย <laughs> อู้หนาวครับผม เย็นเย็นจ้อยๆนี่แหละครับอากาศเย็นๆที่อย่างก็ลำบากครับผมพี่น้องเฮ็ดอย่างกระทรวงยากไปเบิดนะครับผมไม่เที่ยวไปข้างนอกไปซื้อสิ่งซื้อของแห้งจังครับผมอันนี้บลมไปซื้อที่กันท่าลมนะพี่น้องโอ้ยบ่อยากสิพากนะครับผมคันลมนี่ หนาวหนาวคันหนาวซื้อมันก็บ่ปานใดดอกพอทนอยู่แต่ว่าคันถ้าได้มีลมพร้อมนี่พี่น้องโอ้คูณ3คูณ4นะครับผมลำบากหนาวใครอีหลีคันลมนี่ครับผม อู้ อยากนอนแล้วบัดนี้นะครับผม นี่แหละคำโบราณเพิ่นว่าเนาะหนังท้องตึงหนังตาย้อนนี่เพิ่นว่า <laughs> แม่นคำเพิ่นว่าอีหลีตะนะครับผมพี่น้องเอาสละนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะผมก็ที่ขอจบไว้ส่ำนี้แหละนะครับผมก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่22แล้วพี่น้องมื้อแลงนี่ก็เฮ็ดงานอีกคืนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็สิเลิกงานมาก็สินอนแก้น้ำมนต์พลสาจากน้อยแล้วก็โอ้ นอนห่มผ้าอุ่นๆนะครับผมคือสิมีแฮงดีป่ะ <laughs> คือสิสบายดีเนาะครับผม เอาซะละเนาะสำหรับผู้ใดที่กำลังอยากมาให้งานอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องสำหรับที่ผู้ใดกำลัง หาข้อมูลอยู่ว่าสินับหนึ่งเริ่มต้น1 2 3จังใดก็ทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เด้อเดี๋ยวผมจะเอาเพจบริษัทที่ผมมานี่ให้นะครับผมแล้วก็ให้พี่น้องเข้าไปทักสอบถามรายละเอียดเขาเจ้าเอานะครับผมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทที่ผมมานะครับผมพี่น้องถ้าผู้ใดมาแล้วได้มาเฮ็ดงานแล้วนะครับผม ได้มาเฮ็ดงานแล้วได้เงินเดือนได้นั่นได้นี่แล้ว บ่ได้เงินเดือนก็จังเบิ่งคลิปผมนี่ก็ โทษกันมันก็บ่แม่นนะครับผมพี่น้องนี่ก็แค่ว่าแนะนำให้ซื้อว่าผมมากับบริษัทนี้เด้อมันเริ่มต้น1 2 3แบบนี้เด้อจังซี่นะครับผมพี่น้องก็แค่ว่าแนะนำกันไปซื้อนะครับผมสำหรับคนที่ทักเข้ามาสอบถามผมนะครับผมเนาะ แต่ว่าก็คิดให้มันดีสักก่อนนะครับผมพี่น้องเพราะว่าอย่างที่ว่าตอนนี้เรทเงินมันถูกคักนะพี่น้องตอนนี้23 24นึงนะครับผมมันก็บ่ได้หลายเท่าใดนะครับผมพี่น้องถ้าเรามาเฮ็ดงานแล้วเขาได้เงินเดือนจาก10ปลายๆจาก20ต้นๆที่มันก็ยังพอไคอยู่ก็ถ้าได้ว่า10ต้นๆนี่พี่น้องโอ้ย ลำบากแฮงเลยผมสิบอกไว้ให้นะครับผมคอมเมนต์12 13 14ไปจังซี่นะครับผมชอสิหักเอาไว้อยู่ไว้กินเจ้าของอีกไปนะพี่น้องไปซื้อสิ่งซื้อของอีกจังพี่น้องเบิ่งคลิปผมเห็นบ่เวลาผมไปซื้อสิ่งซื้อของที่ผมพยายามเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอ่ะผมอยากให้พี่น้องเห็นว่าการเป็นอยู่น่ะค่าครองชีพมันแพงส่ำใดนะครับผมแล้วก็เฮาสิมาเสียเงินมา 200,000 300,000 มา เอาเงินเดือนส่ำนี้ส่งกลับบ้านเดือนนึงบางคนส่งมาฮอด 30,000 ก็มีนะครับผม อันนี้บ่แม่นว่าจังซั่นจังซี่ดอกอันนี้เว้าสู่ฟัง ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องว่าพี่น้องสิตัดสินใจเอาแบบใดนะครับผม นี่ก็ผมแค่มาเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาคิดไปอีกแง่หนึ่งมันก็ยังดีอยู่ บางทีมันก็ดีกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่นะครับผม มันก็เป็นช่วงกันแหละพี่น้อง งานโรงงาน งานเกษตร งานฟาร์ม งานก่อสร้างหมู่นี้นะครับผม มันก็ช่วงมีโอกับช่วงบ่มีโอเนาะพี่น้อง ก็ถ้ามีโอมันก็ส่งได้เงินอยู่ ก็ถ้าโอบ่หลายมันก็บ่ค่อยได้เงินปานใดนะครับผม แต่ว่ามันก็ได้ส่งบ้านทุกเดือนอยู่ดอกนะครับผม มันอยู่ที่ว่าเฮาสิส่งน้อยส่งหลาย เอาไว้กินไว้ใช้เจ้าของเดือนหนึ่งเท่าใดเท่าใด เฮาต้องบริหารเจ้าของเองนะครับผม อันนี้มันก็แต่ละคนเฮามันก็บ่คือกันนะครับผมพี่น้องเนาะ เอาซั่นละนะครับผม ตัดสินใจเอา คิดเอาให้มันดี ถามรายละเอียดเขาให้มันคักๆสักก่อนนะครับผม ก่อนที่ตัดสินใจสิมาก็เลยเนาะ ซั่นละครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอจบไว้ส่ำนี้เด้อครับผม จั่งใดแล้วผมก็ขอฝากนำแน่นะครับผม น้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมพี่น้อง ผู้ใดอยากอุดหนุนกัน ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องม่อนซังก็ทักเข้าไปสั่งซื้อ สอบถามรายละเอียดตามที่ผมขึ้นไว้ให้นั่นแหละนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำแน่นะครับผม ผู้ใดสงสัยอีหยังอยากถามอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผม หรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวอาบน้ำอาบท่านอนซะก่อนครับ หนาวแฮงครับผมพี่น้อง นี่ได้เปิดนี่ใกล้ๆเลยนะครับผม โอ้ ขนาดใส่เสื้อบักอย่างหนาเลยนะครับผมนะ สามสี่ชั้นเลยนะครับผม เอา ซั่นละครับผม นอนหลับฝันดีสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ก็สิเอาไปห่อไปกินโรงงานคือเก่าแล้วครับผม เฮ็ดให้นึงกินได้สามคาบพุ้น <laughs>